สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้วมาฮอดแล้วครับ วัดโนนม่วง ทีมรถบัสมาถึงแล้วเด้อพี่น้องปลอดภัยทุกคันครับผมสี่คันเข้ามาครบเรียบร้อยแล้วครับ standby เรียบร้อยสี่คัน ไม่มีปัญหาในเส้นทางที่วิ่งมาครับผมทุกคัน ปลอดภัยทุกคันประสบความสำเร็จทุกคันครับผมตอนนี้เฮาเข้ามาในวัดเรียบร้อยแล้วครับผม ลูกๆอะพักผ่อน ครับ ยังบ่รู้เลยว่าเวทีมันสิตั้งหม้องใดพี่น้องเอ้ย ส่งคือเป็นแคบๆส่งคือมีแต่ต้นไม้ที่พูดนี่ครับ งานกฐินเด้อพี่น้องมื้อแลงงานกฐินบ่ฮู้ว่าฟรีหรือบ่ฟรี ข้อมูลยังไม่ได้ระบุ ก็น่าสิตั้งเวทีแถวนี้แหละครับผมคิดว่าเวทีหลังเวทีน่าจะอยู่แถวนี้ หันเวทีไปพุ่นทางพุ่นละ เบิ่งแล้ว อ้อมมันไปทางโบสถ์ไปทางศาลาพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งส่ง ร่มรื่นครับมื้อนี้ ลูกๆมีหม้องพักมีหม้องเซา อาหารการกินกันทั้งหน้าวัดครับเยอะแยะครับผม โอ้พ่อกับลูก <laughs> มาซุ่มอยู่พี่บ่เอิ้นเลย ทุกเทื่อคือโทรศัพท์เอิ้นอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นตัดออกจาก กองมรดกเพิ่นแล้วบ่ พ่อกับลูกสงสัยเพิ่นตัดผมออกจากกองมรดกไปได้ยังกินก็ว่ามีลาบก้อยซอยแซ่เด้ทั้งหน้านี่
โทรศัพท์ห่างบ่มีแนว
โทรศัพท์ผมห่างไหม
ฮะ
โทรศัพท์ผมห่างให้โทรศัพท์ใหญ่เลย เอามาให้ผมเจ้านะ
โอ้ยจะสิวางสันเถาะไปเสือโหลดหน้าเสียไต้หวันจะสิกระจอกหลาย แต่ยังกินครับ
เออสับแก้ตัวน้ำ อันนี้ย่างกระถุงเหล่านี้
นี่ครับวิธีของโชเฟอร์ครับผม นี่ก็โชเฟอร์รถบัสนี่ก็โชเฟอร์รถ ลั่ง นี่ครับอาหารเพิ่นครับโอ้ก้อยได้นี่ ก้อยจังหวะ
ไอ้กุ้ง
เขาว่าก้อยกุ้งครับ
กอขอต้น กอกอก้อยกุ้งไก่
โอ้เพิ่นมักเสาธงครับสองคนนี่อ้าวคือบ่มีธงเหรอครับ
ไม่น่ากัน
บ่ได้ซักธงเขาสุยอดเสา
เสาธงอยู่นี่ก็ได้
อืม
เอามาลองใส่ก่อนโทรศัพท์
<laughs> บ่ได้ลองดอกเสือโหลดเขาบอกให้ลองเด้ เวทีหลังเวทีคือสิอยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้อง สรุปแล้วคิดว่านะ
หลังเวทีนี่คือทางหลังเรา
ครับผม เพิ่นก็สิกางไปทั้งพุ่นแล้วครับเพิ่งแล้ว ครับ บ่กว้างเด้พี่น้องมื้อแลงนี่คนนี่เบิ่งบ่เป็นดอกคันแนวนี้ หายะ สิบ่มีฮอดหม่องอยู่หม่องยืนเพิ่นติ เวทีก็สิอยู่นี่พุ่นลื่นถนนคอนกรีตไปจักหน่อย คนก็สิพุ่นแหล้วตั้งแต่ประตูโค้งพุ่นที่เนาะมา ครับผม เพิ่นออกมาแล้วเด้สังกะสี วัดโนนม่วงจังหวัดขอนแก่นครับผม รถก็ได้จอดอยู่ทั้งพุ่นแล้วครับพี่น้อง เขาว่าแนวกินหลายอยู่เด้ <laughs> ว่าที่มีหมากระตังซื้อติ โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพบ้านโนนม่วง เป็นชุมชนใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ชุมชนใหญ่พอสมควร ปลอดภัยทุกขั้นแหละครับผมรถบัสครับเดี๋ยวชมบรรยากาศภายในนอกวัดมีอาหารการกินอย่างไรแน่ น่าจะเป็นตลาด อ้าวเพิ่นเก็บเบิดแล้วตัวนี้
เมื่อเราจ้า
มันเป็น โอ้ตลาดเป็นตลาดเนาะครับนี่
จ้าเป็นตลาดเช้า
โอ้ตลาดเช้า
เนี่ยมาเลี้ยงหาเพื่อนสิมาขายก็มาขาย
โอ้
แต่ว่า
ใส่เพิ่นว่าแนวอยากแนวกินอยู่ทั้งพุ่นบ่ครับ
ไม่กิน
กับข้าว
นี่แม่ใจอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
กับข้าวยามมื้อเช้าอัน
บ่เนี่ยกินยามนี่อาหารตามสั่งอันหยังประมาณนี้นะ
อ๋อ อาหารตามสั่ง
เขาว่ามีร้านลาบ เขาว่ามีร้านลาบ
ร้านลาบร้านนี้
โอ้เพิ่น
นี่คือตลาด
โอ้เพิ่นขายตลอดวันอยู่บ่ครับนี่
จ้า
อ๋อ
ร้านนี้ขายตั้งแต่ตี 4จ้า
อ๋อ อยู่หน้าวัดครับ อันนี้ขายตลอดเนาะ
ค่ะ
กาแฟโบราณ พวกลาบ พวกก้อย พวกนี้ก็ขายตลอดด้วยกันเนาะ โอ้ ครับผม ได้ข้อมูลแล้วพี่น้อง ได้ข้อมูลแล้ว วิธีลาบก้อยครับผม <laughs> ครับผมสำรวจครับ สำรวจเป็นตลาดเช้า
จ้ะ
แนวกิน เยอะแยะครับผม
ของขอนแก่นค่ะทอดตั๊กแตน
ทอดตั๊กแตนก็มี ถุงละจักบาทล่ะนี่
30ค่ะ
โอ้ถุงละ30
จิ้งหรีด20
โอ้มีหอดซุปมีหอดอาหารฝรั่งครับ หมดแล้วก็เซาเนาะหมดแล้วก็หยุด
จ้ะ มันเก็บมันแล้วค่ะมันสวย
โอ้มันสวยแล้วเนาะ ครับผม
ตลาดเช้า
เป็นตลาดเช้านะครับ น้ำเต้าหู้ กับครูระเบียบ
เต้าหู้เขาจี้หมดแล้วเหรอย่างแล้วจ้า
โอ้
สวยหมดแล้ว
มันสวยแล้วเนาะ
ขอบคุณยายจ้ายาบ่ค่ะพ่อ
สำรวจครับแม่สำรวจเพื่อเอาไปกระจายข่าวว่ามีแนวกินแนวอยาก
หมกลาบปลาตองค่ะอันนี้ลาบปลาดุกเหลือสองหมกค่ะแกงไก่ใส่เส้น ก็ไข่พะโล้แล้วก็พะแนง
โอ้พะแนงหยังล่ะครับหมูบ่
พะแนงหมูค่ะใส่บักแข้งค่ะ
ครับผม โอ้
แล้วก็ผักค่ะมะเขือ
โอ้เยอะแยะครับพี่น้อง คันมาแต่เช้านี่เยอะแยะเลย
มีข้าวเหนียวมีหมูปิ้งมี แกงมีลาบมีหนึ่งป้ลาตัวละ
โอ หนึ่งปลาพร้อมตัวนี้
แกงเล่าๆทอดปลาแห้ง
ครับผม
มีหน่อไม้มีผักมีหลายอย่าง
นี่แล้วของแซ่บ นี่แล้วของแซ่บบองพร้อม <laughs> เอา ทั้งผุนนี่ยังล่ะทั้งผุน ก๋วยเตี๋ยว กล้วยทั้งผุนก๋วยเตี๋ยวทั้งพี่กล้วยบ่ทันได้เตี๋ยว ทั้งพี่กล้วยบ่ทันได้เตี๋ยวทั้งผุนกล้วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ยพ่อใหญ่หวังเราสิกินก๋วยเตี๋ยวเตรียมไว้เนี่ย
จ้า
โอ้ พุ่นนะ เครื่องเคียงเพิ่นครับ โอ้นี่แหล้ว standby จอดอยู่นี่ตลอดทั้งมื้อบ่ครับหรือเข้าไปวัดอยู่หรือจังใด
จ้าบ่ได้เข้าค่ะอยู่นี่ล่ะจ้า
อ๋ออยู่นี่แหล้วเนาะเฮาโอเค
ขายอยู่บางมีประจำครับ
โอ้มองเพิ่นอยู่ประจำมองนี้ครับผม
บ่ได้มาขายอันนี้ดอกขายอยู่บางมีประจำ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวครับผม
โดนแล้วเด้เนาะสาวหน่อยบ่ได้มา
นี่อันไหนล่ะนี่
ขนมครกจ้า
โอ้นี่ขนมครกโอ้ครับผมเอามันบ่ทันได้ครกเพิ่นบ่ทันได้อันนั้นอยู่
เป็นหยังจ้า
เพิ่งมาบ่ครับ
จ้าแม่
โอ้ครับผม ครับสำรวจตลาดแล้วพี่น้องบาดนี้ จังไปวางแผน โอ้ รถครัวเพิ่นสิไปไสน้อไปซื้อกับข้าวบ่ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ